มาดูหน้างานใหม่ของทีมงานเจ๊แคทสั่งลุยกันหน่อยครับผม ดีครับย้ายมาหน้างานใหม่ครับ นู่นครับ น้องน้ำเขียวกำลังตัก อยู่เลยนะ เอา ทีมงานพวกเรารายงานตัวครับผม เอา วิ่งได้กันหรือเปล่าครับผมเห็นว่า มีช็อตเด็ดอยู่อะ วันนี้ลอกดิน แปลงนาของป๋าเจริญ เอาสวัสดีอาจารย์ เป็นไงวิ่งได้ไหม ฮะ รวมอยู่บ่ อันนี้อะไรเอาดินมาเทบ่
แย่จะกระจายเขา
นี่
นี่มันเก็บกระบอก
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงลอกตรงไหน
นี่ไงน่ะ
ลอกนาไหน
เราอันนี้เอานี่ตรงคันใหญ่นี่ก็เอาเนินนู่นหน่อย
เอาไอ้ตัวคันแทน
คือ
ใหญ่ออกด้วยใช่ไหม
ให้มันเหลือตรงนั้นหน่อยหนึ่ง
สำคัญในดินเนี่ยออกได้ไหมหนอ
มันต้องทำทางเลาะข้างทางเนี่ยมันแต่ก่อนเลย
อ๋อ
อันนี้เขาไม่ให้วิ่งตัดป่าเขา
เหรอ
เราต้องไปคุยกับเขา
จริงๆถ้าวิ่งขึ้นนี่ใกล้กว่าใช่ไหม
นะ ถ้าขึ้นทางนี้มันดินมันจะแข็งมาตรงนี้มันจมไง
อ๋อทางนี้ดินมันน่วม
มันวิ่งมาไม่ได้ไง
แต่ถ้าปูพื้นมาจาก ไร่นาที่แข็งไหมพี่ ตรงเนี้ยแข็งไหม น่วมเหมือนกัน
นี่ไม่ได้วิ่งไปทำทาง
ฝั่งโน้นน้ำนั่นโอ้
ตามป่าตรงนี้
ป่ามีป่าฝั่งโน้นนะ โอ้หนาวครับผมวันนี้ สงสัยจะต้องถมดินปูพื้นก่อนครับผม ถึงจะลอกได้ ไอ้มันร่วมที่เขามาไถยกร่องหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ ยกร่องจะปลูกแตง
อ๋อ โอ้มารถไถมาดันเลยเนาะ
นั่นแหละแค่เตรียม เดี๋ยวเกลี่ยเนี่ยนิดเดียวพอได้รถไถดันเดี๋ยวจะให้ไปขุดสระตรงนู้นเลย ขุดสระตรงแถวนั่นแหละอันนี้เกลี่ยให้มันบางเลยเอารถไถดันเอาไปขุดสระตรงนั้นก่อนแล้วก็วิ่งขึ้นตรงนี้เลย
ไงตา
อันนี้
วันนี้แต่งตัวไปไหนหรอ
น้องน้ำฟ้าเนี่ยเป็นไง ฮะจมไหม
โอ้ผมมารถเปล่ายังจมเลย
นี่นะ
เกือบจะออกไม่รอดอ่ะ
ดินน่วมเนาะ
ครับ
ดินน่วม
แต่ผมยังจะวิ่งได้เลย
ปลาหงวนครับปลาหงวน
ขนาดรถเลย
ปลาหงวนมาร์คพ่อมายัง พ่อลุงมายัง
มาแล้วแต่ว่าแกมา เช้าแล้ว
อ๋อก็พักนู่นเลยก่อน ไหนก็มีขุดสระตรงไหนอ่ะ ไหน ขุดสระ อ๋อจมไหมเนี่ยรถเกี่ยวยังจมเลยตรงนั้นอ่ะ ฮะ ไปจมนะ
เนี่ยเดี๋ยวตึ๊ด
ดินน่วมอยู่ตรงนี้น่ะ แค่ไม่คอเดินนี่ยังน่วมนะ เดี๋ยวให้ยันนี่เคลียร์พื้นที่ก่อนนะผม วันนี้ก็ ลมหนาวเข้ามาอีกครั้งครับผม เอาสักทีมงานสั่นไปเลยนะครับผม โอ้มาตั้งหลายวันเลยยังไม่รู้จักชื่อเลยนี่ชื่ออะไร
เที่ยวครับ
เพียว
ครับ
เนี่ย
ยัดครับ
ฮะ
ยัด
พี่ยัดอ๋ออันนี้ก็อะไรนะ
ยัดครับ
เจ็ด นี่ใช่ไหมชื่อนี่ใช่ไหมอาเจ็ดฟองเบียร์ <laughs> โอ้ชื่อ เราก็อ่านยากเหลือเกินนะวันนั้น อยู่ที่ไหนนะอำเภออะไรนะพี่
อำเภอพิบูล
พิบูลอ้าวแล้วสายลองพิบูลนะ
ครับ
เซียนหนึ่ง
ครับ
เซียนหนึ่งยังอยู่ไหมเซียนหนึ่ง
อยู่ครับ
อ๋อรู้จักกันไหม
รู้แต่ชื่อครับ
อ๋อ
ที่อยู่
เซียนหนึ่งสายลองพิบูลอำเภอพิบูลมังสาหารเนาะ
ครับ
ไกลไหมจาก กระสังไปเนี่ยกี่กิโล
269 โล
269 กิโลอ๋อ โอ้มาไกลเหมือนกันนะ
เอารถออกแม่
เอา อันนี้มันเครื่องเท่าไหร่เนี่ย
210
20เขาไม่เร็วใช่ไหม
4HK
ฮะ
4HK1
4HK1 เนาะอ๋อ เครื่องยนต์ 4 สูบหรือเปล่านะ 4HK นะครับ อาเจ็ดฟองเบียร์ครับผมทีมงานบารมีพ่อแม่ครับ ผมว่าได้ไม่กี่เที่ยวหรอกถ้าวิ่งตัวนี้เนาะ โอ้ โอ้ย <laughs> เอา เอ๊ะตัวนี้มันแพงกว่ารถทั่วไปไหม ราคาขนาดเนาะ
แพงกว่า
แพงกว่าเนาะเป็นล้านมั้งนี่
เห็นมันไล่เอานั่นบอกว่า1,800,000
1.8 ล้านเหรออ๋อ อ่ะสงสัยจะย้ายไปขุดบ่อก่อนครับผมขุดสระ
เดินไปไหนอ่ะ
ขุดสระหรือเปล่าขุดสระตรงนั้น ไหนพี่ยัดขับคันไหน โอ้คันแรงนี่นะ <laughs>
แดงเฉยแรงด้วย
ฮะ ไม่ใช่แดงธรรมดานะแรงด้วยครับตัวนี้เครื่องยนต์200เท่าไหร่นะ
240
240เนาะ 6M60 คอมมันเร็วครับผม คันนี้ก็ มากับทีมงานน้องนิกนะครับน้องนิก พี่หยัดครับผม ส่วนนี้ก็ ฮีโน่ เมกา ออกเหมือนออกไม่นานครับผมเนี่ย รถยังสวยๆเลยครับผมรถยังใหม่อยู่ครับ อาเจ็ดฟองเบียร์ 4HK ครับผม210แรงม้า เอา <laughs> โอ้แม่น้ำฟ้า เอาโอ้โหเจอกับดักครับ ดินน่วมมากครับผม อ่ะเกียร์2เลยครับผม คันนี้ก็น้องใหม่ครับ ขับโดยป๋าสงวน ย้ายที่ใหม่ครับผม ขุดบ่อเลยนะ จะวิ่งได้หรือเปล่านะมาลุ้นกันครับ เรียงแถวหน้ากระดานแล้วครับผม โอเคครับผมสำหรับ EP 1ครับผมคลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูหน้างานที่จะขุดบ่อกัน ว่าจะขุดได้หรือไม่อย่างไรนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมคลิปนี้คลิปแรกครับเช้าวันใหม่ นะครับ เอาบ๊ายบาย